ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน QR Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ 32 รายการตรวจสอบ เลเกอร์ไม่ใช่แค่นักเรียนเกรด A ล้วนเท่านั้น แต่เขายังมีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ที่ดีอีกด้วยไม่เพียงแต่เขาไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าเรียนที่สถาบันศึกษาเพนโตเท่านั้น แต่เขายังได้รับเงินอีกด้วย สิ่งที่ซูเย่อิจฉาที่สุดคือพรสวรรค์ของเลเกอร์ ความทรงจำภาพถ่ายนั่นเป็นพรสวรรค์ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาพรสวรรค์ที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำทั้งหมด โดยทั่วไปแล้วผู้วิเศษจะแทบไม่มีหน่วยความจำภาพถ่ายเมื่อพวกเขาไปถึงระดับตำนานและหลังจากรวมความสามารถอื่นๆเข้าด้วยกันแล้ว ซูเย่คิดอย่างครุ่นคิดเมื่อเลเกอร์ปิดหนังสือและยืนขึ้นเขาพูดว่าข้าไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ ซูเย่ไม่ต้องคิดหนักเกินไปที่จะรู้ว่าเลเกอร์จะได้อาหารจากโรงอาหารก่อนเขาจะให้อาหารครึ่งหนึ่งแก่น้องสาวของเขาเหมือนกับที่เขาทำระหว่างมื้อเที่ยง เขาได้ร้องขอก่อนที่เขาจะมาที่สถาบันศึกษาเพนโตซึ่งอนุญาตให้เขานำอาหารส่วนพิเศษกลับบ้าน ซูเย่รู้สึกว่าเขาสามารถพูดคุยกับเลเกอร์ได้มากขึ้นในอนาคตท้ายที่สุดจาก7คนที่โต๊ะสุดท้ายมีเพียงเลเกอร์และตัวเขาเองเท่านั้นที่ถือว่าค่อนข้างปกติ การเข้าร่วมสถาบันศึกษาเพนโตมีประโยชน์มากมายหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถทานอาหารเย็นที่สถาบันการศึกษาก่อนจะกลับบ้าน ซูเย่เห็นว่าพาลอสยังเรียนอยู่และกำลังจะเตือนเธออีกครั้งแต่แล้วเขาก็คิดว่าการเตือนเธอครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วการเตือนเธอมากเกินไปอาจทำให้เข้าใจผิดได้เขาจึงมุ่งหน้าไปที่โรงอาหาร หลังอาหารเย็นซูเย่มุ่งหน้าไปที่สนามกีฬาอีกครั้งเพื่อดูระอบรอบ ฮอตถูกทุบตีราวกับว่าเขาเป็นโนมหมูแต่เขาก็ยังสนุกกับตัวเองซูเย่ทนดูไม่ได้ จิมมี่กำลังวิ่งและออกจากหางปีศาจซึ่งกำลังวิ่งอยู่กับเขาอยู่ครึ่งรอบหลัง ซูเย่ถือหนังสือคาถาและมุ่งหน้ากลับบ้านหลังจากที่เขาเดินเตร่ไปรอบๆสนามประลองได้ครู่หนึ่ง ระหว่างทางซูเย่ไม่เสียเวลาเขาเริ่มร่วมในการทำสมาธิเดินเรียกอีกอย่างว่าคินหิน ขณะที่เขากำลังเดินซูเย่เลิกสัมผัสโลกทางกายภาพและความคิดของเขาเขาใช้สมาธิทั้งหมดในการก้าวย่างและขาของเขาเขาสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของเขาเช่นเดียวกับร่างกายของเขา ซูเย่ไม่ได้ทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเพราะมีคนและยานพาหนะอยู่บนถนนในอดีตเขาทำสมาธิเดินในสวนสาธารณะที่ไม่มียานพาหนะเท่านั้น ท้องฟ้าเริ่มมืดเมื่อถึงบ้าน ซูเย่ฟื้นพลังจากการทำสมาธิด้วยการเดินจิตใจของเขารู้สึกอิ่มเอิบ สิ่งแรกที่ซูเย่ทำเมื่อเขาก้าวผ่านประตูคือการขอโทษต่อรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเขาวางรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามกลับในตำแหน่งเดิม จากนั้นจึงออกจากห้องนั่งเล่น ซูเย่กลับไปที่ห้องนอนของเขาและพลิกเปิดหนังสือคาถาของเขาเขาเริ่มเขียนบนกระดาษเปล่า ซูเย่ต้องการแก้ไขง่ายๆสำหรับวิชาอื่นๆเมื่อปีที่แล้วแต่อาจารย์ได้ผ่านหัวข้อต่างๆของปีที่แล้วไปหลายหัวข้อในช่วงเวลาที่พวกเขามีวันนี้เขาไม่เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเขาสามารถเรียนด้วยตัวเองในตอนนี้และเริ่มฟังวิชาอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ซูเย่ดูรายการตรวจสอบและพิจารณาอย่างละเอียด เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการสร้างรายการตรวจสอบคือการเริ่มงานด้วยกริยาด้วยวิธีนี้รายการตรวจสอบจะกระตุ้นให้เขาดำเนินการทันทีและมีสติในการบังคับใช้มากขึ้นเป็นเทคนิคพื้นฐานที่ใช้สำหรับการบริหารเวลา ซูเย่ไม่ได้เปิดบันทึกของเขาในวิชาการทำสมาธิในขณะที่เขาทำแผนผังความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาใช้เทคนิคการดึงความทรงจำโดยตรงแทน เขาจำข้อมูลที่นำเสนอระหว่างบทเรียนได้อย่างต่อเนื่องและบันทึกไว้ในแผนผังความคิดทีละรายการ ซูเย่เพียงพลิกผ่านจุดสำคัญที่เขาจดไว้และเสริมแผนผังความคิดเมื่อเขาไม่สามารถคิดประเด็นสำคัญใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง การดึงหน่วยความจำเป็นวิธีที่ช่วยทั้งเรื่องความจำและการเรียนแม้ว่ามันจะเหนื่อยมากแต่ก็มีประสิทธิภาพมาก เหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงบันทึกเฉพาะประเด็นสำคัญในจำนวนที่จำกัดและไม่ได้ข้อมูลจำนวนมากก็เพราะว่ามันเร็วกว่าและมันยังฝึกสมองอีกด้วย มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเขาจับคู่รูปแบบการจดบันทึกนี้กับการดึงหน่วยความจำหลังบทเรียน ซูเย่เพียงจดประเด็นสำคัญเพราะเขากลัวว่าเขาจะลืมพวกมัน เมื่อเขาพบประเด็นสำคัญ 2-3 ประการที่เขาไม่เข้าใจซูเย่ส่งข้อความเวทมนต์โดยตรงไปยังอาจารย์นีเดิลเพื่อชี้แจงข้อสงสัยของเขาจากนั้นเขาก็ทำแผนผังความคิดของเขาต่อไปสำหรับวิชาการทำสมาธิ หลังจากที่เขาทำแผนผังความคิดเสร็จแล้วซูเย่มองดูข้อความของนีเดิลอีกครั้งเขาอ่านข้อความและตระหนักว่าข้อสงสัยทั้งหมดของเขาได้รับการกระจ่างแล้วเขาตอบแสดงความขอบคุณและแนบข้อคิด3ข้อจากบทเรียน ซูเย่พลิกดูรายการตรวจสอบตอนเย็นของเขาและกวาดนิ้วไปที่บรรทัดแรกบรรทัดของคำเป็นสีดำแสดงว่าเขาได้เสร็จสิ้นภารกิจแรกของเขา จากนั้นซูเย่พลิกหนังสือเรียนการทำสมาธิอย่างรวดเร็วและดึงคำหลักต่างประเทศจำนวนมากเขาเวียนหัว ซูเย่ต้องการสร้างแผนผังความคิดหลังจากที่เขาดึง keyword และเข้าใจมันด้วยคำพูดของเขาเองแต่ตระหนักว่าเขากำลังเหลือน้อยเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตัดสินใจไม่บังคับเขาเริ่มทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการฟื้นฟูพลังงานเมื่อซูเย่กลับจากทำงานในอดีตเขามักจะหาวิธีการทำสมาธิ 20-30 นาทีเพื่อให้เขามีพลังงานในการศึกษาพลังงานของเขาจะกลับคืนมาหลังจากการทำสมาธิซึ่งจะรับประกันผลการเรียนของเขาในช่วงกลางคืน ซูเย่จะเลิกนั่งสมาธิถ้าเขาเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะความเหนื่อยล้าไม่เหมาะสำหรับการทำสมาธิเขาอาจจะพักผ่อนหรือนอนหลับได้ดีเช่นกัน ซูเย่ตัดสินใจที่จะลดการพักผ่อนเมื่อเขาคิดถึงอันตรายที่เขาเผชิญเป้าหมายของเขาเช่นเดียวกับตัวเลขที่น่าหวาดหวั่นเขาเริ่มนั่งสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังงานของเขา อย่างไรก็ตามซูเย่พลิกเปิดหนังสือคาถาของเขาก่อนที่เขาจะเริ่มทำสมาธิเขาเลือกฉายภาพสามมิติมหัศจรรย์ของปรมาจารย์เพนโตอย่างเชี่ยวชาญและวางไว้ที่ประตู ซูเย่กลับไปที่เก้าอี้ของเขาหลังจากที่เขาพูดและเข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็ว เหมือนเมื่อก่อนจิตใจของซูเย่กลายเป็นชายร่างเล็กที่สร้างจากแสง ร่างนั้นบินอย่างต่อเนื่องภายใต้เกราะสีน้ำเงินเข้มของสองดินแดน เขาไม่สามารถสัมผัสเวลาในโลกจิตนี้ได้ ซูเย่จดจ่อกับการค้นหาแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลที่สุด ซูเย่เพิ่งตระหนักได้ว่ามีระดับต่างๆในแดนศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่เขาอ่านตำราการทำสมาธิ สถานที่ที่บุคคลเข้ามาเมื่อพวกเขาเพิ่งเริ่มทำสมาธิคือระดับต่ำสุดของแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งใกล้เคียงที่สุดกับแดนมนุษย์ ยิ่งคนนั่งสมาธิวุกเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งเข้าใกล้แหล่งที่มาของแดนศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเท่านั้นและพลังที่พวกเขาจะได้รับก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดทุกคนสามารถเลือกแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เพียงดวงเดียวตลอดชีวิตพวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่เทพก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าความสำเร็จของผู้วิเศษที่มีพลังมหาศาลจะไม่ได้ตัดสินโดยแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวแต่การเลือกแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ที่ลึกกว่าจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเติบโตอย่างเห็นได้ชัด ในหัวใจของซูเย่สถานะและชื่อเสียงของโสไครตีสเพนโตอริสโตเติลและตำนานที่เหลือไม่ได้ด้วยกว่าเทพดังนั้นซูเย่สันนิษฐานว่าแม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่รู้จักเทคนิคการทำสมาธิระดับสูงพวกเขาก็ยังเลือกแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์จากบริเวณที่ลึกที่สุด ซูเย่ลืมไปเสียสนิทว่าจุดประสงค์ของการทำสมาธิคือการพักผ่อนเขาบินไปข้างหน้าไปยังบริเวณที่ลึกกว่าด้วยพลังทั้งหมดของเขา คนส่วนใหญ่เริ่มเรียนรู้คาถาหรือเทคนิคการต่อสู้เมื่ออายุเพียง6หรือ7ขวบข้าตามหลังพวกเขาเกือบ10ปีซึ่งหมายความว่าเส้นทางของข้าในฐานะผู้วิเศษจะยากขึ้น100 เท่า จากนี้ไปข้าจะคว้าทุกโอกาสที่มีให้แน่นข้าจะสร้างบนหลักฐานทุกอย่างที่ช่วยให้ข้าเติบโตแม้ว่าแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่สามารถกำหนดทุกสิ่งได้แต่ก็ยังมีผลกระทบสำคัญต่อชีวิตของข้า แม้ว่าแสงแรกแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ของข้าจะเทียบไม่ได้กับแสงแห่งเทพทั้งสามแห่งกรีกแต่ก็ไม่อาจอ่อนแอไปกว่าของพวกเขาได้ ต่อมาไม่นานซูเย่ก็เห็นแสงสีขาวเขาบินไปอย่างรวดเร็ว รังสีธรรมดาของแสงแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นหนามากมันมักจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่สูงกว่าร่างกายจิตใจของซูเย่มากกว่าพันเท่า อย่างไรก็ตามรังสีของแสงแดนศักดิ์สิทธิ์นี้บางมากมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าซูเย่ในปัจจุบันเพียง10 เท่ามันบางกว่าแสงแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เขาเคยเห็นมาจนถึงปัจจุบัน รังสีของแสงนี้ยังทำให้มืดบอดยิ่งกว่ารังสีที่เหลืออีกด้วย แม้ว่าซูเย่จะไม่ได้สัมผัสมัน เพียงแต่มองดูมันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีพลังที่อธิบายไม่ได้ ซูเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกัดฟันและเดินไปรอบๆลำแสงเขาเดินทางลึกเข้าไปในภูมิภาค เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่ซูเย่สูญเสียแนวคิดเรื่องเวลาทั้งหมดเขาบินไปยังพื้นที่ลึกอย่างต่อเนื่อง ต่อมาไม่นานซูเย่ก็แข็งตัว จากนั้นเขาก็เร่งอีกครั้งและหยุดก่อนที่แสงจะส่องเข้ามา